โซฟาเบาะหนัง นุ่มสบาย สไตล์ญี่ปุ่น ปรับเอนได้ถึง 3 จุด ที่พิงศีรษะ พนักพิงหลัง และที่พักเท้า ให้คุณเลือกปรับเอนพักผ่อนได้ตามใจชอบ โซฟารองรับสรีระการพักผ่อนได้ดี เบาะหนา 18 เซนติเมตร ดีไซน์นูน นั่งแล้วไม่ปวดเมื่อย มาพร้อมกับพนักพิง ปรับเอนได้ถึง 5 ระดับ ปรับเอนง่าย แค่กดเบาะลง แล้วปรับระดับตามต้องการ ล็อกแน่น ไม่โยกเยก พิเศษยิ่งขึ้นกับที่พักเท้าแบบปรับเอนโค้งลง เพื่อรองรับสรีระช่วงขา ตัวโซฟาเป็นโครงเหล็กแข็งแรง บุโฟมนุ่ม หุ้มหนัง PU คุณภาพดี ไม่ซึมน้ำ ไม่เก็บฝุ่น ทำความสะอาดง่ายๆ รองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม ใช้งานได้หลากหลาย จะนั่งทำงาน นั่งดูหนัง หรือนอนพักผ่อนก็ฟินสุดๆ เรื่องบ้าน 24 ชั่วโมง ต้อง HomeHuk